ใครที่ดูแลผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียงนะคะ โคราชเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ ใครที่ไม่อยากให้ผู้ป่วยผู้สูงอายุ อาบน้ำหรือไม่สะดวกอาบน้ำให้ท่านตอนเย็นนะ เพราะว่าถ้าผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยโดนน้ำเย็นก็อาจจะเอ่อไม่สบายนี่นะ ถ้าใครไม่สะดวกก็สั่ง สบู่เหลว วี แค ไปใช้ดูนะคะ เพราะว่าเราสั่งมาให้แม่ใช้จริง สบู่เหลวใช้งานง่าย อ่าแค่ปั๊มสองสามหยด ผสมกับน้ำอุ่นหรือว่าน้ำธรรมดาใช้น้ำอยู่ประมาณ สองสาม ลิตรแล้วเช็ดตัว โดยที่ไม่ต้องล้างออก สบู่เหลวที่ผ่านการทดสอบการระคายเคืองมาแล้วนะคะ ขวดปริมาณ สี่ร้อย มิลลิลิตรใช้ได้นานค่ะ หนึ่งขวดใช้ได้นานมาก สินค้าเขาอะหมดบ่อย แล้วก็เลยสั่งมาตุนไว้อีกนะคะ หนึ่งขวด ขวดที่สองอยู่บนห้อง แล้วอันนี้คือขวดที่สามนะคะ สั่งมาตุนไว้ ช่วงนี้ฤดูหนาวแล้วไม่สะดวกอาบน้ำให้ท่านเช็ดตัวอย่างเดียว ที่ดูแลผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียงนะคะ กดสั่งไปใช้ก่อนของจะหมดพิกัดตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายมือ